ครับเดี๋ยวไปดูเวทีนะครับคุณผู้ชม พาไปดูเวที นะ
อาจารย์ลงรถหน่อย
เฮ้ยเพิ่งจุดเพิ่งจุดเดี๋ยวช้างตื่น เดี๋ยวช้างตื่นตกใจ
เอาไปเร็วเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าเร็วส่งให้ไม้กับช้างกินเร็ว เร็ว ช้างเลี้ยงม้าเร็วเอาหยิบไปคนละชิ้นเร็ว ไป เขาบอกว่า
เอาเลยเว้ย
จะกินไหมเนี่ย
ไม่กัดเอากล้วยให้กินเขาไม่กัด อยากกิน